อาหารเหนือเป็นอาหารที่หาทานยาก ขอเชิญทุกท่านมาลองรับประทานอาหารเมืองแท้ๆ โดยที่ไม่ต้องไปไกลถึงเมืองเหนือ ที่ร้านอาหารม่านเมือง ย่านรามคำแหงครับ
สวัสดีเจ้า อ้อนค่ะ เจ้าของร้านอาหารม่านเมือง ถ้ามาที่ม่านเมืองเนี่ยนะคะ ก็มาเหมือนมาเปิดโลกอาหารเหนือ ลูกค้าอาจจะไม่ได้แค่มาทานน้ำพริกหนุ่มไส้อั่ว เรามีพนักงานคนเหนือที่อยู่ในร้านนะคะ พร้อมให้บริการแนะนำอาหารตามฤดูกาลวัตถุดิบมาจากบ้านเราที่ลำพูนอย่างเงี้ยค่ะ เรามีพืชผักที่อุดมสมบูรณ์เยอะ แล้วก็อร่อยมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมนูขายม่วนขายงานขายดิบขายดีของเฮาเนี่ยนะเจ้าก็จะเป็นลาบคำว่าลาบเนี่ยมันมี ความหมายที่เป็นมงคลนะคะ ไปพ้องกับคำว่าลาบลอลิงสลาพอสำเภานะคะ คนก็จะเชื่อกันว่าถ้าได้ทานแล้วเหมือนได้ลาบของเราเนี่ยจะใช้เครื่องเทศกว่า 13 ชนิดนะคะ โดยที่มีหลักเนี่ยเป็นตัวมะแขว่นมะแขว่นเนี่ยจะให้รสซ่าหอม แล้วก็มีความเผ็ดแบบสมุนไพรอะค่ะไม่ได้เผ็ดแบบพริกเคล็ดลับเราจะไม่ใส่น้ำมัน เราจะคั่วด้วยน้ำซุปนะคะ ก็จะมีรสชาติลุ่มลึกเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของอาหารเหนือเลยทีเดียวก็ว่าได้ค่ะ เชียงดาคั่วไข่มดแดง ที่กรุงเทพอาจจะหาทานได้ยาก เป็นยาถือเป็นสมุนไพรชั้นเลิศ เพราะว่าช่วยลดการดูดซับน้ำตาลในกระแสเลือด ก็ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยทานดีเลย เพิ่มโปรตีนในนี้ด้วยไข่แล้วก็ไข่มดแดง ถือว่าเป็นเมนูที่ได้รับความนิยม เพราะว่าเป็นเม็ดผักที่มีสรรพคุณ แล้วก็ยังมีรสชาติที่อร่อยด้วยค่ะ แกงขนุนกระดูกอ่อนนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ ได้รับความนิยมนะคะ นอกจากจะมีรสชาติที่อร่อยแล้วเนี่ยขนุนเนี่ยยังหาได้ง่าย ขนุนของเราเนี่ยเราใช้ขนุนอ่อนเป็นลูกๆมาแล้วเรามาปอกเองนะคะ เราก็นำมาปรุงอาหารแบบสดใหม่ให้ลูกค้าได้ทาน ลองมาชิมแกงขนุนกระดูกอ่อนที่ม่านเมืองกันดูนะคะ ขันโตกเมืองของเราเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะคะ ที่เรานำมาจัดรวมเป็นชุดขันโตกเมืองให้กับทุกท่าน ในชุดนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับอาหารเหนือมาก ก็ถือว่าเป็นชุดที่เริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับทุกท่านที่ต้องการที่จะเริ่มรับประทานอาหารเหนือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อยในรสชาติ
อาหารไทยต้องไทยซีเล็คกำกินไทยต้องไทยซีเล็คเจ้า
ด้วยฝีมือคนไทย กลิ่นปรุงฟุ้งกระจาย